แล้วมาจอดหลบอยู่กับใครไอ้เบิร์กเนี่ยมั้ง
ตรงนี้เหลี่ยมนี้เคยได้สองตัวแล้วเนี่ย เหลี่ยมที่นะทอมตี เคยได้สองตัวแล้ว
โอ้โดน ก็เชื่อมไปจนถึงคลองบ้านนะนนท์
ใช่
แต่นะอุไปท่าจีนเมื่อวานรู้ว่าเห็นนะ
อ่าอ่า
เขาก็โดนนะชะโดตรงลำพญา
อ่า อ่ากัดกบยาง
ตะกบยาง เขาตีนี่เฮ้ยโอ้ติดกิ่งไม้
อุ้ยโอ้โห อ่าเอ้ย เฮ้ยตาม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 ปลาช่อนปลาช่อนโอ้โหยังใหญ่
ก็เห็นเราเนี่ย
อุ้ย
มันเห็นเราเนี่ยแหละ
เลย
ตัวเมื่อกี้แหละ
อะไร
ยังใหญ่เลยอะไซโลอะ
ใหญ่เลยอะ
มันเห็นคน
ไซโล
ตกใจเมื่อกี้
อะ
นั่งไม่ทันแล้วอ่ะยืนอยู่อ่ะ
ไม่ถ้าถ้าถ้านั่งปุ๊บมันเราขยับปุ๊บมันจะสังเกตง่ายเลย
เมื่อกี้มันจะกัดอยู่แล้วนะ
เออ
มันจะกัดอยู่แล้ว
ถ้า
โอ้โคตรใหญ่อ่ะ
ถ้าถ้าเราขยับตัวมันสังเกตง่ายเลยพวกเนี้ย
ตัวเป็นโลอ่ะ
ใช่
ถ้ายืนก็ต้องยืนไปเลย
ยืนนิ่งๆไว้อ่ะ
เออต้องยืนนิ่งๆไว้เหมือนไม่มีตัวตนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นอยู่
ต้องยืนเหมือนเสาอ่ะ
เมื่อกี้เห็นนะ
โหตัวเป็นโลเลยอ่ะ
น้ำวุบเลยอ่ะ
ตีไปตีไป ตีไปตีไปรอถ่าย
ตีตายตีตาย
เกิดใหม่อีกครั้ง <laughs>
สวยงาม
รอรอทำแจ้งเกิดอีกครั้ง
อ่ะ ที่แล้วตะไคร่อะไรวะ
ไม่ใช่เป็นตอ
ไอ้หาแล้วไอ้ไอ้คือหนึ่งงานนะ
เป็นตอ ลากช้าๆหน่อย
จริงเข้าไปเข้าไปชายนี้แล้วอ่ะ
มันเข้าไป
ไม่งั้นก็ไปอยู่ใต้บ้านเขาไปแล้ว
มันจะเลื้อยไปเรื่อยๆหรือเปล่าไง
หนาวแล้ว
เอาเร็ว้
เอาแล้วโอ ย ว่าไงครับ
ตัวแรกก็วืดแล้วครับ
ว่าไงครับท่านโอ้ยอุตส่าห์ปล่อยนะเนี่ย สาปล่อยให้เนี่ย
ไม่ส่ง
รู้ก็รู้ว่าเป็นปลาช่อนนะ
ไม่ส่งนิดนึง
ไม่ส่งเลยอ่ะ
สับเลยอ่ะ
ตกใจ ตกใจ
เอาเอาเอาตายเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ รู้ทั้งรู้เนอะโหแล้วไซโลด้วยตัวเนี้ย
ใหญ่อะเออ
โอ้ยไม่เอาแล้ว
เอ้ย
ถ้าปลาช่อนทำไมไม่น่าเอา
เออไม่เอาแล้ว
ตกใจ
แม่งความเคยชินนะนะ
โอ้ ไว้ไม่ส่งอีกหน่อยวะ
ยังอยู่จริงด้วยตัวเบ้อเลยนะตัวนั้นอ่ะ
เออ กัดอย่างกับชะโดเลยอ่ะเป็นโลอ่ะตัวเนี้ยไซส์เป็นโลอ่ะ
เออ โดนเบ็ดแล้ว
ไปแล้วโดนเบ็ดแล้ว
ตึงเลยนะตึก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 เลยอ่ะ ตึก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 เลย เอาแล้วเปิดฤดูกาลด้วยตัวแรกก็วืดแล้วครับ
เอาใหม่เนี่ยก็มีอีกแม่งมันไปไหนอย่างเงี้ยเนี่ยยังอยู่ที่เดิม
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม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 
แต่ไม่โดนแต่ไม่โดนแต่ไม่โดนเข้าไป
โอ้ย
ไม่
จะรอดซะหน่อยเถอะ <laughs> เช็คเช็คเบ็ดก่อนเช็คเบ็ดก่อน
โธ
โอ
เอ่
ย
่
อ
บินมาแล้ว
รอด
เรียบร้อยวิ่ง
จะเป็นของเราแท้
นี่ครับฟ้า
เข้าใส่เลย
ฟ้าขาแย่งครับ
รอด
ขาปาด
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 ฟ้าขาปาด
โอ้โห
เฮ้ยนาทอมจะจะเกิดซะหน่อยเถอะ
เป็นไง
โดนแย่งซีนเลย
นี่นี่นี่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
นี่เนี่ยไอ้ตรงนั้นอะ
เออ จะเกิดซะหน่อยเถอะ
ไอ้หรืออะไรอะ
เอาไหมเอาไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปจ้า
ถ่ายเยอะ
เอาปล่อยฝั่งนี้ ตัวเล็กปล่อย ตัวน้อยปล่อยไปก่อน
ไปแล้วโอ้โห
โตโตเลย
แรงดียิ่งหาย เผื่อมีอีกตัว
ไล่โคตรเยอะ โอ้
โอ้
ยคาย
ช่อน
ตาย
เอากัดอีกอะ
เอ้ย
กัดอีกอะโอ
โอ้
ยตายแล้ว
ตามมานี่นี่ตะกบยางโดนแล้วเนี่ย
เออ ยังจะซ้ำอีกอะ
ไอ้เหี้ยปลาช่อนมันดุ <laughs> ขึ้นตรงนั้นเลยนะ
โอ้ลากมาซ้ำอีกอะอะไรวะ โอ้โห
ไอ้เหี้ยปลาช่อนดุแทน
เออ ชะโดหายเว้ยปลาช่อนดุเว้ย
ตก มีปลาขยะเออ
เออมีปลาขยับ
อืม
นั่นน่ะ อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ปลาช่อนปลาช่อน
ทำอะไรอ่ะ
โอ้โหแม่งตามมาตรงนี้เลยอะ
ตกใจ
ตกใจตายแล้ว
ส่งคันไม่ทันเลยอะ
ยังบอกอยู่เหมือนมีปลาขยับ
ไอ้เหี้ยปลาช่อนนะผมว่า
ขา
ปลาช่อน
ขาตั้งแต่ขาไปแล้วตรงนี้
แม่งขยับไอ้เหี้ยมาตรงนี้เลย
ขา ขาขาไปมันตามผมไง
เนี่ย
อืม
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม กลับไปที่เดิม
อืม
ข้างในอ่ะ หลังแนวผักบุ้งอ่ะเขาไอ้นู่นทางนู้นเนี่ยทางทอมฝั่งขวา
ตามมาฝั่งนู้นไป
เอาฝั่งยากไว้ จำเอาฝั่งง่าย เอาละ เดียว
ใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย
ด้วยรอดแล้ว
เออ
ในที่สุดผมก็รอดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ซ้อนนะที่ซ้อนที่ซ้อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกไอ้ดีมัน
อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ดีเดี๋ยวเบ็ดงอ
ในที่สุดผมก็รอดแล้ วเว้ย
เดี๋ยวเบ็ดง้าง ลายใหญ่ด้วยแจ้งเกิด
ไอ้เหี้ย
นี่ครับน้าทอมกลับมา
ตีข้างเบ็ดปากเลยอะ
เออ
กบยางเซ็ตเอ้ย
นู่นไง
เออ
ฮะ
น้าทอมกลับมาแจ้งเกิดอีกแล้วครับ
ตีข้างเบ็ดปากเลยอะครับ
หลังจากที่พลาดไปหลายดอก วันนี้พลาดพลาดหลายดอกมากห่างหายไปนาน
กบจะโอ้ย
โอ้ยใหญ่ด้วย
กีมมากีม อ่ะ
เดี๋ยวให้ดูเหยื่อนะครับ
นี่ครับเต็มปากครับทรงอย่างเนียน
สวยงามเลยตัวสวยด้วย
นี่ กบใบบัวครับกบใบบัว
เอ้ยอาปากหน่อยที่โชว์หน่อยสิลูกกบยางเซ็ตเอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อาปาก
กบใบบัวกบใบบัว นี่ครับอุ้ย
ดีแล้วที่เลือกทางถูกเมื่อกี้
อืม
ไม่งั้นก็เสร็จผม
แม่ง
<laughs>
ใหญ่ใหญ่สวยเก็บไว้
ช่องปาดแล้วอะ
เออ
เก็บไว้
นี่ครับกบใบบัวครับสวยงามครับเต็มป่าครับส่งอย่างเนียนกลับมาแจ้งเกิดอีกแล้ว
ส่งเนียนๆเหมือนเรียนมา
กลับมาแจ้งเกิดอีกแล้ว
ม้วนใส่ไปไอ้นี่ไปก่อน
วันนี้วันนี้ปลาปลาชะปลาชะโดหายครับมาเล่นปลาช่อนกันแล้วตอนนี้
หัวโตเลยทั้งว่าปล่อยดีกว่ามั้งปล่อยใช่ไหม
เออเออหัวโตเออ
หัวโต คุยไปทำน้ำยาไหม
ฮะไม่ฮะ ผอมครับตัวนี้ปล่อยก่อนปล่อยเลยจะได้อยู่ในคลิป
หอมเหรอ น้องปล่อยไปครับ
อืมผอม
หัวโตเลย
โตถ้าไม่โตตัวนี้มีแปดขีด
แปดขีดโอ้หัวโตเลย
อืมเออถ้า ถ้าอ้วนๆนะตัวนี้มีแปด
ปล่อย
ไหนดู
ขีดอ่ะ
นะครับตัวนี้ปล่อยนะครับ
คางนี่ ไหนดูคางหน่อย ตัวผู้
อืม
ปล่อยไปโอ้ยอุ้ย
ไป สวย
เฮ้
ๆดีนะเพื่อน
เรือวิ่งหนียกคันไว้อย่างเดียวเลยเดี๋ยวเบ็ดทะลุเอง
อืม เฮ้ยมีปลาขยับว่ะเฮ้ย เสือกไปสะกิดต่อ เออนะตรงนั้นนะ โอ้
นี่ไง
โอ้ย มีไซส์ด้วยอ่ะ
กระโดแน่นอน
มีไซส์ด้วยอ่ะ
ไม่ตามมากัดแน่นอน
โอ้โห ตามอากาศถึงข้างหน้าเลยว่ะ เฮียแน่นๆเลยดูดจุบแน่นๆเลยอ่ะ
ส่งด้วยนะ
เออ ส่งอย่างดีเลย ตอนส่งก็เห็นสายตึงอยู่นะ
อืม
ไม่น่าพลาดเลยอ่ะ
นี่คุณนี่ อืม
อยู่แล้วเอาจนได้เว้ย
แล้ว แล้วมันเอาจนได้เว้ย
มันเอาจนได้เว้ย
ช่อน ไอโด ไอโดป๊อก
กระโดดโดป๊อก
เฮ้ย เออ
นี
นี่่เอาจนได้เว้ย มันเอาจนได้มันเอาจนได้
เอามันมันมาจนได้
ฝาก ฝากนะเต้ยถ่ายรูปให้หน่อย
ได้ครับ
<laughs>
ตกยางไปไม่ได้อีก
เหมือนมันพุ่งออกจากถุงแล้วเมื่อกี้
คนละตัวเออคนละตัว
พุ่งออกมาจากถุงแล้ว แล้วมากัด วันนี้ผมเห็นมันจิบไง
เออ
ตีใส่ตะลิ่ง
ไอตัวที่บอกไอ้ทอมมาแล้ว ที่บอกไอ้ทอมมีขยับว่ะ
จะบอกนะขาหายว่าแล้วไง ไปไปแล้วครับหนึ่ง เมื่อกี้เกี่ยวเหยื่อให้ก็ไม่ทัน
เอาหน่อยไว้ก่อนแสงหมดไว้
ช่อนทั้งตัวเว้ยไอ้เหี้ยวันนี้ยังไม่โดนเลยเว้ย กัดยังไม่ได้ตัวเลยเว้ย
<laughs>
ไอ้ห่าลืมนี่ กัดอย่างนั้น เอ๋จะบอกกัดอย่างนั้น
โอ้ยใหญ่ด้วย
อยู่ใหญ่ด้วยเฮ้ยเฮ้ยตามตามตาม
ใหญ่ด้วยเฮีย
แกว่งดิ
โอ้มีสามขึ้นว่ะ
กลับไปที่แล้วเร็ว
เฮียมีสามขึ้นว่ะ
มันกัดเย็น กัดมืดว่ะ
เออ
ตกใจหมดเลยต่อหน้าต่อตา
เฮียตกใจเลยเฮีย
เหี้ยกัดอย่างนี้ถึงกัดยิง
มีสามขึ้นน่ะตัวเมื่อกี้ เห็นตัวเลยอ่ะ โอ้โห
ตกใจแล้วยกกิริเกียขึ้นละสิ
ตกใจดีนานๆเจอที
เจอนานๆเลย
<laughs> ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะมึง <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อน
ช่วงนี้หายาก โดนแล้ว หรือว่าเสร็จแล้ว